ตึกขาวนี่คือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วเราก็อยู่ด้านหลังค่ะ เดินลงมาซื้อกับข้าว สะดวก ยานป๊าป๊าเป็นเซียนจักรยาน
อะไรคือเซียนครับ
ผู้ชำนาญการไง professional
มันกระบองเพชรค่ะ
เป็นกระบองเพชร แล้วก็มีเงินขวัญถุงด้วยเอาไปหยอดกระปุกนะ
มา
Machst du weiter so, okay?
อือฮึ
อืม That is schmutzig มาเอานี่ไปใส่ตะกร้าไว้ซักนะ แม่เปลี่ยนผ้าปูที่นอนให้
ทำไมพูด
อ่ะนี่
ไปที่มอง
เอาสีอะไร สีชมพู สีฟ้า
สีชม
เอาสีชมพู โอเค มา มานี่จะปูให้ อันนี้เอาไปใส่ตะกร้าไว้ซักนะ
Nicht im Mülleimer, im
Ah, nicht im Eimer.
มีการบอกไม่ได้เอาไปใส่ขยะ แต่จะเอาไปใส่ตะกร้าไว้ซักว่ะบอกป๊าป๊า
Schönes
Rate mal, welches mein ähm
ดูเฮ้ยตื่นมาก็กินเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน
Hey,
สวัสดีค่ะ
das
สวัสดีครับ
เซรีน่าสวัสดีค่ะหรือยัง
ค่ะ
นี่พี่ๆอยู่ตรงนี้ลูกมองเห็นไหม สวัสดีตอนเช้าค่ะ มาทานมื้อเช้าด้วยกันค่ะเซรีน่าตื่นมาก็กินเลยนะ
ค่ะ
นั่งดีๆเดี๋ยวจะตก
So.
Und Nutella drauf?
Nein, ich habe dich gefragt, Butter oder Nutella? Nee.
Nutella.
Willst du auch noch ein bisschen Nutella drauf?
Hier noch Butter.
Butter mit Nutella schmeckt sehr gut. Ups, falsche Seite sich hier hin.
Ja.
ปิดตาเดี๋ยวแม่ปิดคลิปให้นะ โอ้โห
Oh, das ist aber ein leckeres Brot. Willst du das essen?
Warte mal. Ich will. Ich will, ich will, ich will.
Will
Mhm.
Barbie, ich will Barbie, ich will Barbie,
Du sitzt ja falsch rum drauf.
ich
Schau, stellen wir den mal richtig rum hin.
หมุนดีๆลูกเดี๋ยวจะตกเซรีน่า
Hey. <laughs>
แม่กินแล้วค่ะแม่ตื่นมาก่อนเด็กๆกินไปแล้ว
พี่ไม่อยากกินอะไรคะ
กินกาแฟ
Hm? Komm, fang an essen. Hm? Was glaubst du mich?
Ich will eine Barbie, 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 Barbie,
Später. Jetzt gibt's erst Frühstück.
Barbie.
Weil jetzt Frühstückzeit ist.
เซรีน่าจะเอาอะไรคะ
Nur Barbie.
โอ้กินก่อนลูกเดี๋ยวค่อยไปเล่น
<laughs>
<laughs>
Hä?
Was ist Barbies?
จะเอาบาร์บี้อะไรอะ
Mias.
Ich weiß nicht, was es ist, aber es gibt's auf jeden Fall erst später. Weil jetzt ist Frühstückzeit.
Mm.
Hm. <laughs>
เป็นอย่างเงี้ยทุกวันน่ะถ้าอยู่กับป๊าป๊าน่ะ
Lecker blau,
อะไรนะคะ
blau.
Blau? Ein blaues Shirt.
เบลา เสื้อสีฟ้าอะไรเอาใหม่อะไรเบลา
ของพี่แก้ม
อันไหนของพี่แก้มคะ
อันนี้ของพี่แก้มด้วย
อันไหนคะ
อันนี้เออมาดาตรงนี้ทำอะไร
Hm?
อะไรคะ
ตรงนี้
Energie.
เป็นอะไรคะ
ตรงนี้ทำอะไร
โอ้ยเจ็บเหรอคะ
Mhm. Wie viel Power das drin steckt.
เป่า เร็วเป่าเพียงหายแล้วเป่าเร็ว
ลงมาได้
เป่าเร็วเป่าเป่า
Dein Kö-
Sagt man dann Energie?
โอ้หายแล้วค่ะ
Ja, da kann dein Körper Energie daraus gewinnen.
หาย แล้วค่ะ
Deswegen musst du ja essen.
ดีไปไหมคะอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
วันนี้วันอะไรวันเสาร์อาทิตย์ได้กินนูเทลล่าค่ะท่านผู้ชมถ้าเป็นวันหยุดน้องแก้มจะเป็นวันพิเศษของน้องแก้มค่ะได้กินนูเทลล่า
หนูด้วย
<laughs> วันหยุดกับวันเสาร์อาทิตย์
Äh,
ฮะ
Willst du mal bei
หนูด้วยเหรอคะไหนดู
mal beißen, Selina?
หนูก็ได้กินแล้วค่ะรีบกินจะได้ไปล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าฮะได้ยินเสียงประตูก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กก็มาละมาละมาละตาเอ๋ตื่นแล้วเหรอคะนอนกลางวันตื่นแล้วค่ะบ่ายสองครึ่งละโอ้โหสะพายกระเป๋าด้วยจะไปไหน
Selina? Hey. Gehst du einkaufen? <laughs> Ja?
จะไปไหนคะ
พี่ป๊าเออป๊าป๊า
จะไปหาป๊าป๊าแล้วสะพายกระเป๋าจะไปไหนเอาไปเก็บปะเอาไปเก็บปะ
อืม
ไปเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาเอาขยะไปทิ้ง ดูแก้มแดงเลยเลย ร้อนเหรอลูกอยู่ในห้องอุ่นไหม
อือฮึ
ไปเดี๋ยวแม่พาเอาขยะเดินลงไปทิ้งป๊าป๊าชวนเอา เศษกระดาษไปทิ้งค่ะเมื่อวานที่แกะ แกะแพ็คกล่องชั้นวางของอะค่ะ เมื่อวานนี้ กระดาษเยอะเลยค่ะ
นะ
อ๋อหมดแล้วเหรอคะอ่าเอาวางไว้เอาวางไว้เดี๋ยวอันนี้ขวดนี้เอาไปคืนได้นี่เห็นไหมนี่
ดี
ยี่สิบห้าเซนได้เงินคืนนะเนี่ย อื
ใจ
มใช่ค่ะแล้วเดี๋ยวจะพาเอาขยะไปทิ้งค่ะขา เอาไปทิ้งค่ะถุงไปเดี๋ยวจะได้เอาไปหยอดตู้เอาขวดไปเก็บ ไปหยอดตู้เอาเงิน เอาขวดไปขาย
ทำไม
เอาซื้อน้ำมาแล้วก็มัดจำขวดเข้ามาด้วย
ฮะ
กินน้ำหมดแล้วเราก็ต้องเอาขวดไปขายคืนจะได้ได้เงิน
ทำไม
เอาก็ได้เงินคืนไงคะ
แห
จะไปไหนคะคุณ คุณจะไปไหนคะคุณ
อืม
เอาอะไรคะ จะเอาอะไรคะ
อืมเอาคุณอะไรอีก
มาเอาหลอดมาก่อน เดี๋ยวแม่เอาให้มาหนูจะเอาอะไร บอกดีๆก่อน
เอาคุณอะไรอีกค่ะ
เอาอะไรนะคะ
เอาคุณอะไรอีก ค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
คุ้มค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะทิ่มตานี้นะขอบคุณค่ะดีๆ
คุ้มค่ะ
เอาโคลาให้หนูหน่อยค่ะ
เอาคุณละนูหน่อยค่ะ
ขอบคุณสวยๆอีกรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวแม่เอาให้ถ้าขอบคุณสวยแม่เอาให้เลย
สวัสดี
ก้มหัวลงนิดนึง
สวัสดีค่ะ
ก้มหัวลงด้วยนิดนึง ขอบคุณค่ะ
ผมก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
อยากได้ไหม
ค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ค่ะ
รู้ไหมว่าทำไมถึงให้
อืมอืม ไม่รู้ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วน้องแก้มได้อะไรมาอวดแม่
อ่า
ฮะ
อ่า สอบได้คะแนนหนึ่งค่ะ
สอบได้คะแนนดี อ่ะแม่ให้แม่กับป๊าป๊าซื้อมาเมื่อวานนี้
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ไหนให้พี่พีดูสิมันคืออะไร หันหน้ามาทางนี้ วางลงมาลูก หมุนมาทางนี้สิ นี่ค่ะน้องแก้มอยากได้นานแล้วป๊าป๊าเมื่อวานนี้ป๊าป๊าไปซื้อของ มาก็เลยเจอไอ้ตัวนี้ค่ะ กระบองเพชร ก็เลยซื้อมาให้
แม่จ๋าครับ
หืม
กระบองแบบเพชรแบบนี้นะคะที่หนูอยากได้สุดคืออันนี้ค่ะ
อือฮึ ใช่ไหม มันมีหลายแบบมากเลย แต่แม่ว่าอันนี้มันสวยป๊าป๊าก็ว่าอันนี้มันสวยสุด เขาจะทำเป็นแพ็คมาแบบนี้ค่ะ เขาจะใส่เป็นแพ็คมาแล้วก็เลยเลือกเอาที่มันมีตัวอันนี้ เอาหนูอยากได้แบบนี้พอดีเหรอ
อือฮึ
อ่า โอเคป๊าป๊า ขอบคุณป๊าป๊าปะ
ตั้งแต่
Ja.
มา
Machst du weiter so, okay?
อือฮึ
แล้วก็มีเงินขวัญถุงด้วยเอาไปหยอดกระปุกนะคะ
ค่ะ
เพราะแม่ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้ เพราะว่าก็มี แต่ของเล่นที่อยากได้ ของเล่นก็เยอะแล้วแม่ก็เลยไม่ซื้อ แม่ก็เลยเปลี่ยนเป็นเอาเงินดีกว่า ให้หยอดกระปุกไว้ดีกว่า แล้วก็เอาต้นกระบองเพชรมาให้เลี้ยง เขามีกระถางมาพร้อมเลยนั้น เดี๋ยวเอาไปเก็บปะ เอาไปจัดในห้องตัวเองปะ
ต้อง
แล้วก็อย่าลืมรดน้ำมันด้วยนะ
อ่า <laughs> กำลังจะถามว่าต้องรดน้ำไหม
รดน้ำมันด้วย แต่ไม่ต้องฉ่ำหรอก รดน้ำทุกวันวันละนิด เอาไป
อือฮึ ขอบคุณค่ะ
ฮะ ไม่อายเขาเป็น
Mhm.
ทำไม Wir
ตอนแรกว่าจะเอากระดาษไปทิ้งค่ะ
kaufen.
ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนใจแล้วไม่ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไว้ใส่รถไปตอนไปส่งน้องแก้มค่อยแวะค่ะ วันนี้ก็เลยพากันเดินลงมา ข้างล่างค่ะ มาเดิน สำรวจพื้นที่ข้างล่างดูค่ะ ยังไม่เคยมากันเลย เนี่ยค่ะ คนก็อากาศดีค่ะ ทุกคนก็ออกมาเดินออกกำลังกายกันค่ะ ตรงฝั่งนู้น ฝั่งถนนฝั่งนู้นก็ เดินออกกำลังกายปั่นจักรยานกันค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปฝั่งทางนี้ค่ะ ไปดูในป่าตรงนี้ <laughs> ลุยป่าไป เนี่ยค่ะ นี่ก็มีรถบัสวิ่งผ่าน เซย่าทำไมไม่เดินล่ะ
Ja?
ฮะ เซเลน่าทำไมไม่เดินคะ เซเลน่าไม่ยอมเดินค่ะ ค่ะ เดี๋ยวไปกันค่ะทุกคน แม่ก็ไม่เคยเดินลงมาตรงนี้สักทีค่ะ นี่ค่ะ เราอยู่ข้างหลังนี้ค่ะ เราอยู่ข้างหลังตรงนี้ ตรงนี้ ตึกขาวนี่คือ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
Mhm.
แล้วเราก็อยู่ด้านหลังค่ะ เดินลงมาซื้อกับข้าว
Mhm.
กัน สะดวก ไม่ต้องขับรถไปซื้อกับข้าวอะค่ะ แต่ว่าบางบาง
Was hast du?
แต่ที่นี่ไม่มีทุก อย่าง
In der Tasche?
ของมีแบบ
Nur in der Tasche?
บางอย่างที่
Doch.
ที่เราอยากจะใช้ก็ไม่มีค่ะ แต่ว่า หมูผักเนื้อไก่อะไรอย่างนี้ก็คือมีปกติค่ะ แต่ของแบบ อุปกรณ์ทำซูชิอะไรพวกนี้ค่ะ จะมีไม่ครบแม่อ้อก็ต้องไปอีก ไปอีกที่หนึ่งที่ที่เคยไปซื้อของประจำอะค่ะ
เรวี
ตรงที่เราอยู่บ้านฝั่งนู้นนะเนาะ ที่ไหนน้องแก้ม
เรวีค่ะ
ที่เรเวค่ะ ที่ร้านเรเวค่ะ ต้องไปที่นู่นกัน <laughs> เมื่อวานนี้ก็พาน้องแก้มไป จ่ายตลาดมาค่ะ ให้เซรีน่ารออยู่ที่บ้านกับป๊าป๊า
มาด้วย
หนูไปด้วย หนูไม่ได้ไปหรอกแม่แอบไปกับพี่แก้ม <laughs> หนูไปด้วยได้ยังไงก็หนูอยู่ที่บ้าน
มาด้วย อืม
เออเออ <laughs> โอ้ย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 ก้อนหินเยอะเดินดีๆนะ
<laughs>
ลูก
Nimm mal den Daumen aus dem Mund, dann kannst du einfacher laufen.
<laughs>
Ja?
Wackelt.
ไหนใครจะร้องเพลง
Ja.
ใครจะร้องเพลง
น้องเพลง
ร้องดังๆ ให้พี่แก้มร้องให้ฟังซิ แก้มร้องให้ฟังหน่อยค่ะ อ่ะร้องพร้อมกัน
Ähm,
ไอสไลด์ไตร
Pasta, Pasta. Jetzt kommen wir. Na, so ein Glück, denn wir sind zurück und freuen, freuen, freuen uns sehr.
เต้น เต้นด้วย ร้อง ดีๆดังๆ
Das ist Was gerade los ist, wir die Chipmunks. Elvin, Seiwin, vier Dur. D, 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 d.
<laughs> ร้องก็ไม่ชัดเว้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืม
เซน่าเดินตรงนี้สิ หนูไปเดินตรงกลางอย่างนั้นเดี๋ยวล้มนะลูก
มาเดินตรงนี้นี่
นี่ค่ะ อ๋อ ก็ยังเป็น เป็น ยังเป็นป่าอยู่เนาะ คล้ายๆที่เก่าที่เราอยู่เนาะ เพียงแค่มีถนนใกล้ๆ มีสวนการ์ด มีสวน ปลูกผักด้วยค่ะ แต่น่าจะมีเจ้าของแล้วค่ะ แต่เราจะเดินดูเข้าไปข้างบนค่ะ ว่าจะมี ที่ว่างหรือเปล่า ถ้าโชคดีก็อาจจะได้ที่สวนเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอาไว้แบบ เวลาหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ มานั่งเล่นนั่งพักผ่อนกันค่ะ ถ้าได้ก็ดีเนาะ ถ้ามีให้ว่างก็ดีเนาะ นี่ค่ะ อันนี้มีเจ้าของค่ะ ล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะ เขาก็ปลูกผักปลูกผลไม้ มีต้นเชอร์รี่หรือต้นอะไรนั่นน่ะ เนี่ยค่ะ เขาก็มีเจ้าของแล้ว ไหนดูเซรีนะ
มาทำมุนชุด
ไหนมูลชุดหนูอยู่ไหน ฮะ <laughs>
มันมุนจุด
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเดินสำรวจป่าค่ะทุกคน
มุนจุด ว้า
อ่า นี่ไงถนนหลังบ้านเรา
มุนจุด
Ah.
ถ้าอ้อมมาฝั่งนู้นทะลุลงมาตรงนี้ก็เป็น
Hey. Warte, ich gebe ihn dir.
เป็นหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้านเล็กๆข้างหลัง เป็นหมู่บ้านเล็กๆข้างหลัง
So.
เดินทะลุมาข้างหลังนิดเดียวค่ะ แต่เงียบค่ะ ข้างหลังเงียบ มีจะมีเสียงดังถ้าเราลงมาข้างล่างแล้วตรงฝั่งนี้ค่ะ
เสียงหมู
ก็จะเป็น
ไม่ใช่หมู
เสียงเสียงมูจะเป็นถนนค่ะ
ถนน
รถก็วิ่งไปมา แต่เราอยู่ในบ้านก็ไม่มีเสียงรถค่ะ
Zum Radfahrer.
อุ้ย
Ja.
อุ้ย จักรยานซิ่ง โอ้ ฮัลโหล โอ้ เซชเนล เนี่ย ปั่นจักรยานอย่างซิ่งเลย
Falscher Gang.
ฮะ
Falscher Gang.
<laughs> ป๊าป๊าบอกว่าเขาใส่เกียร์ไม่ถูกอัน เซียนจักรยานในเซียนจักรยานป๊าป๊าเป็นเซียนจักรยาน
อะไรคือเซียนคะ
ผู้ชำนาญการไง professional professional Fahrrad
ไม่เอาด้วย
อะไรคือ
<laughs> ป๊าป๊า
ผู้กำนัน
มือ ผู้ชำนาญก็คือ คล่องเก่ง รู้ว่าต้องทำยังไง เข้าใจไหม
อ่ะฮะ
professional นะป๊าป๊า bist du profe- professional
Nein.
<laughs>
Auf dem Stein schnell.
ป๊าป๊าเป็นเซียนจักรยานป๊าป๊าปั่นจักรยานเก่งมากค่ะ พอปั่นจักรยานป๊าป๊าปีนเขาเล่นสกี ทุกอย่างกีฬาแบบ outdoor แบบนี้ค่ะ
เสียงเขาอันไหน
ป๊าชอบมาก
หนูว่ายน้ำ
อ่า น้องแก้มว่ายน้ำอ่าใช่ป๊าป๊าว่ายน้ำ
หนูว่ายน้ำเป็นค่ะ
swimming
Ja, ich kann schwimmen.
Ich kann auch schon schwimmen.
Ich gehe, ich gehe nicht unter.
หนูด้วย
ป๊าป๊าบอกว่าทำยังไงก็ไม่จมป๊าป๊าว่ายน้ำเป็น
หนูด้วย หนูด้วย
หนูด้วยล่ะคะ หนู ทำอะไร
Du kannst nicht schwimmen.
Doch, mit Schwimmflügel.
วิชู <laughs> ทำหน้าจ๋อยเลย ทำหน้าจ๋อยเลย
<laughs>
Mit Schwimmflügel ja, aber halt nicht so normal schwimmen. Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.